สวัสดีครับน้ากี้ปลาน้อยครับผมนี่ผ้าออกไม้ครับ มาอ่างรัดโลคือเก่าครับผม อ่างรัชโลทร มากับเรือบันไดครับคือเก่านี่แหละ ครับเดี๋ยวผ้า ลงไปไม้แถวนี้ครับ ครับเรือบันไดเอาของลงเรือเรียบร้อย ไปครับ ติดตามเบิ่งไปนำกันครับผมมันนี่สิได้ จักหางจักแต้ม มีแต้มยังไงเดี๋ยวเบิ่งบ่ ไปครับลุยกันเลยครับผม โดนครับ โดนแต่ตัวน้อยๆนี่แหละ ตัวใหญ่ยิงโดนก็ปล่อยมันไป เราเอาแต่ตัวน้อยๆ ตัวสวยครับผม อยากเก็บปลาครับ โดนครับโดน โดนโดนโดนนึกว่า นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วโดนโดน กลับมาลูก กลับมากลับมา เห็นรอยมาแต่ผลครับรอยมา นึกว่าจะขึ้นยางว่าท่านแล้ว นึกว่าจะขึ้นยางว่าท่าน ขึ้นมาแล้วครับ นี่ นี่ สวยๆครับ ให้ครับขออนุญาตเก็บปลา ลุยกันต่อ โดนครับ โดนหรือเปล่าเนี่ย โดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไม่โดน ตัวเบลเลอร์เลย ไอ้โบ้จังหวะยิงแอะเอี้ยวตัวยิง เสียดายเลย โอ้ เหมือนจะโดนเว้ย มันโดนหรือมันไม่โดนเนี่ย ติดอะไรวะ อ้าวโดนอยู่ ติดอะไรเนี่ย ติดคายเก่าเหรอ โดนอยู่ครับโดนอยู่นึกว่าไม่โดน ไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนินโบ้เลยไอตัวที่ผมปล่อยละมั้งดูท่า ไอตัวที่ผมปล่อยละมั้ง มันมันมาแบบเหมือนปลาเจ็บอะมันมาแบบลอยแล้วก็นิ่งเลย ลอยขึ้นสูงแล้วมันก็นิ่งไปเลย นิ่งให้เราเล็งอ่ะ อือหือ ลงไปก่อนจมแล้ว จมแล้วจมแล้วไปไหนล่ะ ใครมาหาผมเหรอ พอผมมามันเริ่มไหลเข้ามุมโน้นแล้ว โดน ใส่น้าพรชัยชอบ <laughs> โดนครับโดน มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ สวยๆใช้ได้อยู่ นะครับลุยกันต่อ ข้ามแน่เลยเนี่ยโอ้ไม่น่ายิงเลยน่าจะให้ร้อยมันขึ้นอีกก่อน แหมไม่น่ารีบเลยไปหาน้าสองตัว ใหญ่ด้วย ไอ้โบหลุดแล้วครับนั่น ปล่อยไว้นานหลุดแล้วเมื่อกี้ติด เมื่อกี้ติดค่ายเก่าหรือติดสวะครับ ไอ้โบหลุดแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใช่จริงด้วยไอ้ตัวที่ผมไอ้ตัวที่ผมปล่อยอะไร ทีนี้กูไม่ปล่อยเมื่อนะ นี่ครับ ของใหญ่ เดี๋ยวค่อยไปแกะ ไปแล้วครับนุ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เกือบไม่เห็นมาซะลึกเลย จึบจึบชึบชึบ โดนดีหรือเปล่าวะ วิ่งแรงแท้ วิ่งอย่างนี้ก็ไอ้ดู โอ้ยโดนนิดเดียวเอง โดนหลังนิดเดียวเอง
ถ้าไม่ยิงมันกำลังจะมาหาผมเลยนะตัวนั้นน่ะ
นู่นมันจะเข้านู่น
ทำนี้ทำได้ไง
มาลูกมา ขึ้นเรือมา เออขึ้นเรือมา แม่ อ๋อมันเข้าเต็มอยู่ เข้าไปตามตัวเลย ใสสวยครับใสสวยใสใหญ่เลยโบโบ ใสโบเลย ครับผม ครับ เก็บปลา ไปแล้วครับ บายแล้ว ปลาเริ่มเงียบแล้วครับ เริ่มไม่ค่อยเห็นตัวแล้ว รับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับฝากติดตามคลิปหน้าครับผม แล้วก็ฝากติดตามน้ากี้ปลาน้อยครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ